วิชัยคุณไปจัดการเดี๋ยวนี้พี่กบเรารู้สึกไงฮะ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาเคสเนี้ยผู้จัดการต้องรับผิดชอบโดยตรงเลยครับพี่ปอมงานของลูกน้องไม่เป็นไปตามเป้าต้องรับผิดชอบเพราะเราดูช่วยเขาไม่ดีถูกไหมฮะ Apple ครับหัวหน้าท่านเนี้ยควรจะแจ้งความคาดหวังวัตถุประสงค์เป้าหมายให้วิชัยรู้ว่าเป็นหัวหน้าเขาต้องทำอะไรบทบาทหน้าที่ของเขาคืออะไรและเขาจะต้องผ่านทดลองงานการเป็นหัวหน้าเนี่ยพี่อยากเห็นอะไรจากเขาต้องสื่อสารเรื่องเป้าหมายนโยบายขอบเขตงานกับเขาด้วยหัวหน้าต้องลงไปช่วยวิชัยเมื่อคนยังไม่ศรัทธาวิชัยอ่ะเราจะไปสั่งงานรุ่นพี่อาวุโสเราต้องเรียกประชุมทีมแล้วก็แจ้งให้ทุกคนรู้ว่าวิชัยได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นหัวหน้าขอบเขตงานของเขาคืออะไรเพื่อให้เครื่องมือเขาหน่อยเรื่องบางเรื่องผ่านวิชัยไม่ต้องมาหาผมนะผมให้อำนาจวิชัยตัดสินใจได้ให้เขามี มือไม้อะไรทำงานหน่อยนะพี่กบเนาะหัวหน้า เนี่ยงานแล้วก็ถีบวิชัยลงน้ำก็จมน้ำสิฮะงานผู้จัดการต้องรับผิดชอบลงไปโค้ชเขาซะไปสอนเขาซะไปบอกเขาซะว่าวิธีการเป็นหัวหน้าที่ดีต้องทำยังไงบ้าง เนาะทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องการบริหารและคนที่ต้องรับผิดชอบคนสุดท้ายคือใครฮะ คุณวิชัยครับพี่ปอม วิชัยได้รับโอกาสที่คนอื่นไม่ได้ นะครับเขาเลือกที่จะงมปัญหาไม่ปรึกษาใครไม่ report นายและไม่เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองเลยนะครับเขาต้องรู้บทบาทหน้าที่ของเขาก่อนนะฮะว่าเขามีหน้าที่อะไรบ้างผมขออีกนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวผมทดลองให้หนึ่งเขาต้องสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับทีมงานว่าการที่เราต้องทำเป้าหมายสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยทำเพื่ออะไรแล้วการทำแล้วมันได้อะไร ถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนครับคนจะอยากทำก็ต่อเมื่อเขารู้ว่าเขาทำแล้วได้อะไรพี่กบและเขาจะอยากทำก็ต่อเมื่อถ้าเขาไม่ทำมันจะเกิดผลกระทบกับเขาอะไรบ้างงั้นเราต้องสื่อสารให้เกิดขึ้นเนาะทุกคนช่วยกันทำนะถ้าเราทำเนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวโบนัสมันจะดีขึ้นนะครับ อันที่สองครับเขาจะต้องมีหน้าที่ในการบริหารงานที่รับผิดชอบให้บรรลุเป้าหมายเช่นเขามีหน้าที่ในการที่จะต้องวางแผนมอบหมายควบคุมแล้วก็ติดตามงานให้ได้ตามเป้าคนมีกี่คนแผนงานแผนคนแผนเงินนะครับน้องแต่ละคนขีดความสามารถเป็นยังไงบ้างเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่คนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่งเขาต้องอ่านคนให้ออกครับพี่กบฮะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณวิชัยเขามีหน้าที่ในการพัฒนาทีมงาน อย่าเป็นหัวหน้างานที่เก่งคนเดียวพอเราไม่อยู่เช่นไปประชุมออกหน้างานงานมีปัญหาทุกคนต้องรอเรา ตายไม่ได้ Apple ต้องสร้างมือไม้เก่งๆมาทำงานช่วยเราอย่าไปกลัวว่าลูกน้องจะเก่งกว่าเราครับพี่ปอมยิ่งเก่งกว่าเท่าไหร่ให้มันเก่งไปเถอะฮะเรายิ่งสบายนะพี่กบเนาะแต่หลายคนมี mindset แบบนี้ครับแอนเฮ้ยถ้าเราสอนมันให้มันเก่งเดี๋ยวอนาคตมันก็เก่งกว่าเราสิเราขาดความสำคัญงั้นกักไว้ก่อน ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะพี่โมสเฮ้ยน้องทำเลยที่เหลือ support เต็มที่อะไรที่พี่เซ็นลงไปมันผิดพลาดเดี๋ยวพี่รับเองโอ้นายแบบนี้รักตายเลยเนาะแต่นายหลายคนนะโอ้โหพองานผิดมาด่าลูกน้องพี่กบฮะพี่กบครับหัวหน้าต้องสร้างความร่วมมือทุกคนเคยได้ยินคำว่าการกลุยทางไหมฮะแอนงานบางงานมันมีส่วนที่หัวหน้าจะต้องยกหูหาพี่อบครับเดี๋ยวผมจะส่งน้องผมไปทำเรื่องนี้พี่อบผมฝากมันด้วยนะพี่ทุกที่เขามีเจ้าที่ครับเราต้องเข้าให้ถูกด้วยพี่โมสบางองค์กรเฮ้ยผมเป็นหัวหน้าไปเรียกหัวหน้าคุณมาคุยผมไม่คุยกับคนตัวเล็กมันตัดสินใจไม่ได้เสียเวลาผมครับพี่กบมาคุยกับผมเราต้องกลุยทางให้น้องด้วยอย่างผมเนี่ยบาง meeting ผมต้องไปนั่งก่อนนะทั้งทั้งที่ตัวเองเอ่อมอบหมายให้น้องเชื่อมือน้องด้วยเพื่อให้คนเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราเราดูอยู่นะหลังจากนั้นปั๊บ Apple ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมให้กับน้องกิ้งอ่ะเขาดูแล Apple มีอะไรตัดสินใจแทนผมได้เลยนะครับบางทีเราต้องกลุยทางนะพี่หน่อยเพื่อให้น้องเขาทำงานเนาะแล้วก็สุดท้ายครับหัวหน้ามีหน้าที่ในการปรับปรุงตัวเองนะครับทุกคนนะมันไม่มีใครรู้ทุกเรื่องหรอกเพราะโลกมันเปลี่ยนวันที่เราเคยเก่งเรื่องนี้วันดีดีเขาเปลี่ยนเครื่องจักรสิ่งที่เราเคยเก่งเราอาจจะเป็นคนไม่รู้ก็ได้นะพี่ปอมเครื่องมือทางการตลาดที่เราเคยใช้ทุกวันนี้เนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกโซเชียลอ่ะเราใช้แบบ face to face กันแต่แล้วตอนนี้ดูสิฮะกลายเป็นเทรนด์ออนไลน์มาเพราะนั้นเขาก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเขาต้องไม่รู้เรื่องอะไรนะครับเดินไปหาคนที่เขารู้ซะแล้วก็กล้าที่จะโง่วันแรกเพื่อที่จะฉลาดอีกวันถัดมานะจุ๋มผมชอบคุณจุ๋มพูดคำนี้มากเลยทุกคนครับทุกวันนี้ผมยังต้องเรียนทุกวันอยู่เลยฮะแต่ว่าการเรียนของทุกวันนี้ส่วนมากไม่ค่อยเป็นวิชาชีพผมละ <laughs> ผมไปเรียนเรื่องที่นอกวิชาชีพตัวเองครับเพื่อที่จะคุยกับชาวบ้านเขาในส่วนที่เวลาเราไปบรรยายในธุรกิจนั้นๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเรียนรู้ความรู้รอบตัวที่ตัวเองแบบเฮ้ยอยากรู้อะนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการปรับ mindset ของตัวเองนะครับอ้าวขอโทษด้วยเกินมาเก้า